สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงคนละไม้คนละมือพบกันเช่นเคยนะครับทุกๆวันจันทร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางทรบห้า เอช ดี กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศของการประชุมสมัชชาและการประชุมใหญ่ของสภาสมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยซึ่งยังมีอีกหลากหลายความคิดเห็นนะครับที่จะนำไปต่อยอดพัฒนาด้านสิทธิ์ด้วยพลังความรู้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
วันนี้ก็มีเครือข่ายจากทั่วประเทศมาครับประมาณสักหกร้อยกว่าท่าน
เราถูกปลูกฝังความเชื่อมาว่าไอ้ตาบอดทำได้แต่ขอทานไอ้คนพิการมันทำอะไรไม่ได้หรอก
เราจะต้องนำความรู้เนี่ยนะครับ มาแปลงเป็นพลัง
เป็นอาวุธในการต่อรอง อาวุธในการที่จะพูดคุยเจรจา
ให้สังคม คนพิการเราเป็นสังคมเรียนรู้เป็นสังคมที่ใช้ความรู้เป็นกลไกในการช่วงชิงโอกาสในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิของเรา
บางสิทธิ์เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของความพิการเรา แต่ให้พึงระลึกว่าเมื่อเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยสิทธิ์ของคนพิการคือสิทธิ์ที่เราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันผลักดันให้มันเป็นจริงให้ได้ จับมือกัน แน่นหรือยัง ถ้ายังไม่แน่นกลับไปต้องจับมือกันใหม่
ครับสวัสดีครับผมสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยครับวันนี้เราก็มาจัดสมัชชานะครับสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยครับสมัชชาครั้งเนี้ยเราก็คิดว่าสิทธิ์ของคนพิการเนี่ยตามมาตรา ยี่สิบ เนี่ยซึ่งมีอยู่หลายสิทธิ์มากนะครับเราก็เลยมาคุยตกลงกันว่าความพิการแต่ละประเภทเนี่ยนะครับต้องการที่จะขับเคลื่อนสิทธิ์เรื่องอะไรบ้างความสำคัญของแต่ละคนในแต่ละองค์กรก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นความพิการของกลุ่มสติปัญญานะครับก็จะเน้นเรื่องการจ้างงานเป็นหลักวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีเนี่ยบริษัทต่างๆก็จะเริ่มนับจำนวนพนักงานนะครับว่ามีครบหนึ่งร้อยคนจะต้องจ้างคนพิการหนึ่งคนพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะให้ พลังแห่งความรู้ตรงนี้ให้คนได้รู้จริงๆอย่างล่าสุดเมื่อสักครู่นะครับที่เราประชุมกันเนี่ยอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยยังมีความเข้าใจผิดคิดว่าจังหวัดตัวเองเป็นจังหวัดเล็กๆในการจ้างงานคนพิการก็จะต้องเป็นบริษัทเฉพาะ นะครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่จริงแล้วไม่ใช่เราสามารถที่จะจ้างงานนะครับจากจังหวัดปทุมธานีจากระยองจากอยุธยา สามารถที่ใช้บริษัทต่างๆเหล่านี้ไปจ้างคนพิการในจังหวัดของตัวเองได้นะครับเขาเรียกว่าการจ้างงานเชิงสังคมนะครับในการมาครั้งเนี้ยก็จะทำให้เขาใช้พลังแห่งความรู้เนี่ยเป็นการคิดนอกกรอบนะครับว่าจากกรอบเดิมที่เราเดิมเราคิดว่าทำได้เฉพาะในจังหวัดตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะขยายความคิดเพิ่มไปมากขึ้นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากที่จะทำให้สภาคนพิการทุกประเภทเนี่ยรวมพลังกันนะครับแล้วก็ฟ้องร้องภาครัฐเกี่ยวกับเรื่องการจ้างงานของภาครัฐซึ่งมีประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าตำแหน่งเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่ได้จ้างงานคนพิการเลยเนี่ยเราจะผลักสิทธิ์เนี่ยให้มันเป็นจริงที่ทำให้คนพิการเนี่ยนำสิทธิ์ตรงนี้กลับเข้าไป ในแต่ละประเภทของตัวเองครับ
ผมชูศักดิ์จันทยานนท์เลขาธิการสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยครับวันนี้ทุกจังหวัดเนี่ยเขาก็ได้นำเสนอผลงานแล้วก็มีบางจังหวัดก็ได้มีตัวอย่างของการบูรณาการหน่วยงานปีนี้ธงของเรื่องอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือเราพยายามจะใช้การบริหารจัดการที่ใช้องค์ความรู้หรืองานวิจัยเข้ามาขณะเดียวกันมันมีประเด็นวิกฤตก็คือเราทราบมาว่ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตการเนี่ยขณะนี้มีเงินอยู่ในกองทุนประมาณสัก เก้าพัน กว่าล้านอาจจะโดนยึดเงินคืนมันมีข้อข้อพิสูจน์ว่าในพื้นที่อยากจะทำงานแต่ว่าแผนงานโครงการเนี่ยอาจจะพัฒนาไปอีกระยะหนึ่งแต่ว่ากรอบการใช้เงินเนี่ยมันไม่เต็มพอไม่เต็มก็จะยึดเงินคืนเราก็เลยมาคุยกันว่าถ้างั้นเรามาอัปเกรดไหมปรับปรุงแนวทางพัฒนาทำฐานวิชาการแล้วก็ทำแผนการใช้เงินให้ดีเลยนะครับจะได้ไม่ต้องคืนไปเพราะเงินตรงนี้มันเป็นเงินที่รัฐบาลเนี่ยปรับจากนายจ้างที่ไม่จ้างงานคนพิการนั่นหมายความว่ามันเป็นเงินที่เขาต้องการที่จะสนับสนุนให้คนพิการมีอาชีพมีรายได้แล้วก็มีงานทำเราก็เลยเปิดประเด็นนี้มาเพื่อที่จะทำข้อเสนอที่เขาเรียกว่าบนฐานความรู้และการจัดการที่ดีครับ คนพิการมีงานทำในภาคเอกชนนะเพิ่มขึ้น แต่ว่ามีอุปสรรคอันนี้ก็คือการจ้างงานคนพิการภาครัฐเนี่ยไม่ขยับเลยมีหลายจังหวัดนะครับหรือหลายหน่วยงานที่เขาทำแล้วมีการประกาศรับสมัครคนพิการไปเป็นพนักงานราชการเป็นข้าราชการนะหรือเป็นอาสาสมัครซึ่งซึ่งก็ทำงานได้ดีและทำงานได้ผลเพราะนั้นผมคิดว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องบริหารงานบุคคลเนี่ยอาจจะต้องไปดูจังหวัดที่ทำได้ดีแล้วเอามาปรับปรุงเกณฑ์ให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่ทำงานในเรื่องคนพิการเรามาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสิทธิของคนพิการเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะแต่ว่าพอเราจะผลักดันเรื่องสิทธิ์เนี่ยปัญหาของเราคือแกนนำที่มีความรู้เรื่องนี้เรายังรู้ไม่จริงเวทีวันนี้ถึงถือว่าเป็นเวทีที่ให้มีการผลักดันเรื่องสิทธิ์เนี่ยให้แกนนำทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยรู้เรื่องสิทธิ์จริงๆแล้วช่วยกลับไปผลักดันในส่วนของกองทุนส่งเสริมเนาะและพัฒนาคุณภาพคนพิการเนี่ยอันนี้เป็นกองทุนหลักที่อยู่ใกล้คนพิการแล้วก็สนับสนุนงบประมาณทุกปีเลยช่วยเหลือแต่ว่าในหน่วยงานที่กระจายออกไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอยากให้มีความเข้าใจเหมือนกับที่ส่วนกลางทำคือสนับสนุนคนพิการอย่างจริงจังแล้วต้องเชื่อมั่นว่าคนพิการทำได้เขามีความพร้อมคือต้องให้โอกาสเขาว่าอย่ามองว่าเขาทำไม่ได้ต้องลองเขาทำดูก่อนว่าทำได้จริงไหม นะคะ
กับผมนะครับนายนครวงศ์ประสิทธิ์นะครับเลขาธิการสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยครับสิทธิ์แต่ละสิทธิ์เนี่ยบางทีภาคภาครัฐเนี่ยควรจะต้องบอกประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับทางสมาคมหรือสื่อสารข้อมูลข่าวสารเข้าไปใน ดิจิตอลให้เยอะๆการที่จะใช้ไม่ใช้ถ้าเรามีข้อมูลเรามีความพร้อมเราก็จะรวมตัวไปใช้
ผมยงยุทธแสงพรหมครับเลขาธิการสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยครับผมถ้าคนพิการเองไม่ไม่ว่าประเภทไหนก็แล้วแต่คือถ้าสิ่งอำนวยความสะดวกในสังคมมีมากขึ้นนะครับการใช้ชีวิตเนี่ยคือก็ก็เหมือนคนคนปกติคนไม่พิการทั่วไปนะครับอันนี้คือคือเป็นเรื่องประเด็นใหญ่เลยนะครับเรื่องเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก
ผมสุชาติด่านกระโทกนะครับเป็นตัวแทนทางสายตานะครับจากคณะกรรมการสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดนครราชสีมาครับสิทธิต่างๆนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าถึงนะครับแต่ก็ยังมี บางส่วนก็คือในชุมชนที่ทางครอบครัวของคนพิการเองนะครับก็คือไม่เปิดโอกาสที่จะให้คนพิการได้ออกมาพัฒนานะครับก็อยากฝากไว้นะครับขอให้เปิดใจนะครับพร้อมที่จะรับ สิทธิต่างๆที่คนพิการที่ทางรัฐบาลหรือกฎหมายได้กำหนดเอาไว้นะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับผู้ชมกับข้อมูลการประชุมรวมไปถึงความคิดเห็นของหลาย ๆ ท่านซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากกับคุณผู้ชมและครั้งต่อไปนะครับคนละไม้คนละมือจะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากต้องติดตามรับชมได้ในครั้งหน้าวันนี้ล่ำลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
เราจะต้องนำความรู้เนี่ยนะครับ มาแปลงเป็นพลัง
รวมพลังกันเราจะผลักสิทธิ์เนี่ยให้มันเป็นจริง